สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า เป็นวันอาทิตย์ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เทศกาลธรรมดา วันนี้จะนำเอาบทอ่านจากบทเทศเรื่องชุมพบาลโดยนักบุญออกุสตินต่อจากเมื่อวันศุกร์นะก็มามีเขียนไว้นะครับในหัวข้อบอกคริสตชนที่อ่อนแอท่านเขียนไว้บอกว่า ท่านไม่ได้ให้กำลังใจผู้อ่อนแอ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสพระองค์ตรัสถึงชุมพบาล ชั่วชุมพบาลจอมปลอมชุมพบาลที่แสวงหาประโยชน์ของตัวเองไม่ใช่ผลประโยชน์ของพระคริสต์เจ้าเขาเสวยสุขกับน้ำนมที่อุดมบริบูรณ์และขนแกะแต่ไม่เคยเอาใจใส่ฝูงชุมพาเลยไม่สนใจรักษาฝูงชุมพาที่เจ็บป่วยข้าพเจ้าคิดว่ามีความแตกแยกแตกต่างกันระหว่างความอ่อนแอและเจ็บป่วยแม้บ่อยครั้งเขาพูดว่าผู้อ่อนแอทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยพี่น้องที่รักการที่ข้าพเจ้าทำการแยกแยะดังนี้ข้าพเจ้าคิดว่าดีกว่าจะและแจ่มแจ้งกว่าถ้ามีบางท่านที่มีประสบการณ์ได้รอบรู้มากอาจทำได้เช่นเดียวกันแต่เมื่อเกี่ยวกับพระวาจาในพระคัมภีร์การพูดถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าคิดนี้คงไม่ทำให้ท่านขาดผลประโยชน์สำหรับชุมพบาลที่อ่อนแอนั้นเป็นที่น่ากลัวว่าเมื่อถูกประจนเขาจะพ่ายแพ้ส่วนชุมพบาลที่เจ็บป่วยนั้นเขาไม่สบายอยู่แล้วเพราะมีความปรารถนาที่ไม่ถูกต้องจึงเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เขาเข้าในหนทางของพระเจ้าและรับแอกของพระคริสต์เจ้ามีบางคนต้องการที่เจริญชีวิตอย่างดีและตัดสินใจเด็ดขาดแล้วแต่เขาไม่สามารถทนกับความทุกข์ยากต่างๆทั้งๆที่เขาเตรียมพร้อมที่จะทำความดีแล้วคริสตชนต้องมีกำลังเข้มแข็งไม่ใช่เพียงทำกิจการดีเท่านั้นแต่ยังต้องมีความกล้าหาญที่จะสู้ทนกับความชั่วร้ายด้วยคนอ่อนแอคือคนที่ปรากฏว่าเป็นคนใจร้อนในการทำกิจการดีแต่ไม่พอใจหรือไม่สามารถทนความทุกข์ยากที่น่ากลัวคนรักโลกจึงถอยหนีจากการทำดีโดยมีความปรารถนาที่ไม่ดีก็เท่ากับนอนป่วยและเสื่องซึมด้วยการป่วยเช่นนี้ทำให้เขาหมดพละกำลังที่จะทำกิจการดีคนง่อยมีอาการเช่นนี้เมื่อคนหาม ไม่สามารถนำเข้าไปหาพระเยซูเจ้าเขาก็เปิดหลังคาและโยนคนง่อยลงมาแทบพระบาทของพระองค์บางทีท่านอยากทำเช่นนี้คือเปิดหลังคาและหย่อนคนง่อยลงมาแทบพระบาทของพระคริสต์เจ้าขาแข้งของเขานั้นปราศจากชีวิต วิญญาณว่างเปล่าด้วยกิจการดีหนักอึ้งด้วยบาป อ่อนแอเพราะความเจ็บไข้อันเกิดจากความปรารถนาที่ไม่ดีเพราะขาแข้งของเขานั้นช่วยตัวเองไม่ได้เขาเป็นอัมพาตภายในและไม่สามารถไปหานายแพทย์แต่บางทีนายแพทย์เองก็ซ่อนอยู่ข้างในเพราะความเข้าใจพระคัมภีร์อย่างแท้จริงถูกปิดซ่อนอยู่ฉะนั้นจงแสดงสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ก่อนแล้วท่านจะเปิดหลังคาและหย่อนคนง่อยลงมาแทบพระบาทพระคริสต์เจ้าสำหรับผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติเช่นนี้และผู้ที่เลินเล่อท่านได้ฟังแล้วว่าพระเจ้าตรัสว่าอย่างไรท่านไม่รักษาผู้เจ็บป่วยไม่พันแผลของผู้ถูกทำร้ายเราได้กล่าวถึงเรื่องนี้มาแล้วมนุษย์ถูกทำร้ายด้วยการผจญอย่างน่าหวาดเสียวแต่ก็มีความบรรเทาอยู่พร้อมอยู่ คือการรักษาบาดแผลของผู้ที่ถูกทำร้ายพระเป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้ท่านนั้นถูกประจนเกินกำลังของท่านแต่แม้ว่าทรงอนุญาตให้มีการประจนพระองค์ก็ยังทรงจัดให้มีทางหนีทีไล่คือให้สามารถต้านทานการประจนนั้นได้ นี่เป็นสิ่งที่นักบุญออกุสตินก็สอน ต่อสืบเนื่องจาก สอนนายชุมพบาลไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประการแรกสำหรับนายชุมพบาลคือบรรดาพระสังฆราชบรรดาพระสงฆ์บรรดานักบวชหรือว่าผู้ที่จะมีหน้าที่อบรมสั่งสอนก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีนั้นก็พูดถึงคริสตชนที่อ่อนแอก็ให้คิดและให้ดูจริงๆว่าในกลุ่มคริสตชนที่ได้รับการดูแลนั้นได้รับการดูแลอย่างดีไหมเขายังมีความอ่อนแอเขายังมีโลภมีโกรธมีหลงและบางทีเขาก็ยัง ทำผิดหลงไปในความไม่ถูกต้องก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาแล้วท่านนักบุญออกุสตินก็พูดถึงแต่ว่าไปแล้วก็เรื่องของชาวซามาเรียผู้ใจดีนั่นแหละที่เห็นคนถูกโจรปล้นอะไรแล้วก็ไปพันแผลพาไปรักษาพาไปอะไรต่างๆเหล่านั้นก็เราได้ยินแล้วในพระวรสารนะครับ ก็ขอให้เราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น นักบวชเป็นพระสงฆ์เป็นสังฆราชเป็นฆราวาสก็ตามเป็นใครก็ตามทำหน้าที่ของเราอย่างดีในการดูแลผู้อื่นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ยากลำบากครับแล้วก็รู้จักที่จะช่วยเหลือและก็ดูแลคนที่อ่อนแอสำหรับพวกเราเองที่เป็นคริสตชนนั้นพี่น้องเราก็ต้องสำนึกและเราก็ต้องพิจารณาตนเสมอเสมอว่าปราศจากพระองค์นั้นเราทำอะไรไม่ได้ เรายังเป็นคนอ่อนแอมีกิเลสมีตัณหามีความโลภความโกรธความหลงและเราก็ทำผิดอยู่เสมอเสมอในชีวิตก็ขอให้เราสำนึกและเข้มแข็งมั่นคง โดยคำภาวนาโดยความสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้ารักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องแน่นอนนี่ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่และท่านนักบุญออกุสตินก็เน้นถึงพระวาจาพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์ในพระวรสารพระธรรมใหม่พระธรรมเก่าบทจดหมายนักบุญเปาโลอะไรก็ตามนั้นเป็นหนทางที่จะนำเราและก้าวเดินไปสู่ชีวิตที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์สักวันหนึ่งเมื่อเราจะต้องจากโลกนี้ไปขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ